สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวแก้วสุจิรานะคะ สวยๆเลยนี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสองเส้น เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ ลดเส้นที่สามขึ้นมา นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้น สอดล็อกเข้าไปแบบนี้ค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับเลยค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะ พาดข้ามสี่เส้นนะคะ นี่นะ จับพาดข้ามสี่เส้นไป พาดข้ามสี่เส้น พาดข้ามสี่เส้นค่ะ นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี่นะ เอาเส้นนี้ค่ะพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งเนี่ย เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สี่ไป นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมานะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สามนี่นะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นขึ้นมา นี่ค่ะ จับขึ้นด้านบนนะคะพับลงมานะเห็นเป็นกลวยมาแบบนี้ สอดลงไปค่ะ นะคะพอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ จำนวน แปด เส้นนะคะ สอดไปนะ ลอดสามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ ลอดสามเส้นไปนะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะ สอดหน้าเส้นตัวเองนี่ค่ะ สอดนี้นะ สอดรูถัดมานี้นะ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ จับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมา สอดรูนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดบนปลายริบบิ้นเนี่ยนะคะ ลอดสามเส้นไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะข้ามหนึ่งเส้นนี้นะมาสอดตรงนี้ นะคะสอดลงไปในกลีบนี้นะสีชมพูนี่นะ นี่ค่ะ นะคะ นะพอเราได้แบบนี้นะคะ จับริบบิ้นค่ะพับขึ้นด้านบนนะคะพับลงมาด้านล่างนี้ค่ะข้ามหนึ่งเส้นนี้นะมาสอดตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้เราอย่ากดนะคะเวลากดแล้วมันจะแบนนะ นะคะเส้นสุดท้ายนะสอดลงในหน้ากลีบนี้นะ ทะลุลงด้านล่างค่ะ นะคะ แบบนี้ นะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ จำนวนสองเส้น นะคะ พับสอดสอดขึ้นไปนะคะ นะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะ จับพับลงมาด้านนี้ค่ะ แบบนี้ บิดมาด้านนี้ พับลงมาแบบนี้ค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน เส้นหนึ่งค่ะ สอดขึ้นไป นะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ด้วยนะคะ พับมาด้านนี้ มาค่ะ พับลงมา เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกบัวแก้วสุจิรานะคะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ